มาเฮ็ดกระเทียมดองกันพี่น้อง อันนี้เป็นกระเทียมดองที่ข้อยดองปะเมี้ยนแต่ปีกายนี่ ข้อยเฮ็ดสามกระปุก กินเบิดแล้วยังเหลือเท่านี้ แล้วนี่ดองใหม่ อันนี้เป็นกระเทียมที่เจ้าของปลูกเอง กำลังเฮ็ดมื้อนี้เลยพี่น้อง เฮ็ดกะเกียมปะไว้ ปีนี้ก็ได้สามกระปุก แต่ปีนี้เป็นกระเทียมที่เจ้าของปลูกเอง แต่ว่าตัวนี้ละแม่นเป็นกระเทียมจีนเอามาดอง ไปเบิ่งนำกันว่าวิธีการเฮ็ดแนวใด เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ยากเลย
อันนี้จะเป็นกระเทียมที่ข้อยเก็บมาจากสวนข้อยเองเนาะ ปีนี้ปลูกปะไว้ แต่ว่าก็ได้น้อยเดียวนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้หลายปานใด เอากระเทียมของเฮาไปล้าง แล้วก็ปอกออก แล้วก็ตัดขนาดตามที่เฮาต้องการ แล้วก็ยัดใส่โหลหรือใส่ขวดแก้วแบบนี้เนาะ ผู้ใดถนัดยัดแบบใดใส่แบบใดก็ใส่แบบนั้นเลย ส่วนประกอบน้ำดองของเฮามันสิมีน้ำตาล 1 ถ้วย น้ำเปล่า 1 ถ้วย น้ำส้มสายชู 1 ถ้วย เกลือ 2 บ่วงใหญ่ บ่วงที่ข้อยใช้เป็นบ่วงตักแกง นำเอาไปค้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็หมั่นคนเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย บ่จำเป็นต้องต้มให้มันฟด ต้มแค่ว่าให้น้ำตาลมันละลายก็พอ หลังจากนั้นก็เอามาถอกใส่กระเทียมที่ว่าเฮาจัดเตรียมปะไว้ ถอกใส่ตามสัดส่วนให้มันท่วมกระเทียมเลย แต่ว่าถ้าไผมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดง เพราะจะเฮ็ดให้สีสันมันออกมาเหลืองกลมกล่อมหลายกว่านี้ แต่สำหรับข้อย ข้อยบ่มีน้ำตาลทรายแดงก็เลยได้เป็นน้ำตาลขาวแทน ก็เลยจะออกมาเป็นสีสันแบบนี้ เก็บปะไว้ประมาณ 1 เดือนก็กินได้เนาะ สำหรับข้อยก็คือต้องกินตัวเก่าให้มันเบิดก่อนพี่น้อง สูตรนี้ข้อยรับรองว่าเป็น 100% เพราะว่าข้อยเฮ็ดมาแล้ว แล้วน้ำกระเทียมดองก็แซ่บ เวลาเฮาใส่น้ำจิ้มน้ำแจ่วใส่เฝอใส่หยังก็แซ่บ